ทางกองบังคับการสืบสวนตำรวจนครบาลนะครับ ก็จากนโยบายของรัฐบาลนะครับ และของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ให้ระดมกวาดล้างผู้มีอิทธิพลมือปืนรับจ้าง รวมทั้งกวาดล้างผู้ที่ลักลอบนะครับ ค้าอาวุธปืน อาวุธสงคราม และเครื่องกระสุนปืนนะครับ ซึ่งจากการสืบทราบของกองบังคับการสืบสวนนะครับ ก็ปรากฏว่าชุดแก๊งผู้ต้องหาชุดนี้นะครับ ก็มีลักษณะท่าที่จะก่อเหตุในส่วนของที่การที่ลักลอบนะครับนำเข้านะครับ เกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนและอาวุธสงครามนะครับ ซึ่งจากประวัติของผู้ต้องหานะครับ ทางบก.สืบสวนเคยเข้าค้นบ้านพักนะครับ ปรากฏว่าช่วงนั้นไม่พบของกลางนะครับ แต่ตนเองนะครับมีประวัติเรื่องของการครอบครองอาวุธปืนนะครับ พื้นที่สภ.ไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีนะครับ ซึ่งวันนี้ก็สืบทราบว่าจะมีการลักลอบนะครับจำหน่ายนะครับอาวุธปืนสงครามนะครับ จึงได้ทำการติดตามสะกดรอยสกัดกั้นมาจนถึงจุดดังกล่าวนี้นะครับ ซึ่งปรากฏว่ารถคันนี้นะครับ ซึ่งเป็นรถที่นำพาอาวุธปืนอาวุธสงครามดังกล่าวเนี่ยนะครับ คนขับนะครับกับเพื่อนหลบหนีไปได้นะครับ ชุดที่กำลังติดตามอยู่ตอนนี้กำลังไล่ติดตามอยู่ตั้งแต่ปากซอยเนี่ยตอนนี้กำลังขยายผลในการติดตามไล่ตามจับอยู่นะครับ ส่วนคันหลังนะครับที่ติดตามมาเป็นรถของตัวผู้ต้องหาซึ่งจับกุมได้นะครับ เป็นสเกลหน้าสเกลหลังนะครับ ประคองรถคันดังกล่าวนี้มานะครับ เมื่อจับกุมตัวได้จากการตรวจค้นนะครับ ก็พบว่านะครับพบอาวุธปืนนะครับ ขนาด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับหนึ่งกระบอกนะครับ มีการซีลห่อใส่ ถุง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 ข้างล่างข้างล่างข้างล่างเนี่ยสีเนี่ยนะครับ แพ็คมานะครับ อย่างดีเลยนะครับ ซึ่งปืนเนี่ยนะครับ ก็คงต้องทำการส่งตรวจนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ว่าสภาพใช้งานได้จริงหรือเปล่า แต่ดูสภาพแล้วนะครับ น่าจะใช้งานได้จริงนะครับ เราเจอแต่เครื่องตัว ตัวปืนนะครับ แต่ว่า ตัวลูกกระสุนยังไม่เจอนะครับ ส่วนปืนอาก้านะครับ ชนิดนี้นะครับ เป็นอาก้าพับฐาน นะครับหนึ่งกระบอก นะครับ สภาพ เหมือนใหม่นะครับทำสีใหม่พ่นใหม่นะครับ สภาพใช้งานได้ นะครับ แล้วก็ปืนอาก้าที่ มิดไม่ได้พับฐานนะครับ ทั้งหมดห้ากระบอกนะครับ ห้ากระบอกสภาพใช้งานได้ ซึ่งแต่ละกระบอกก็จะแพ็คด้วยนะครับแมกกาซีนคู่มาเลย นะครับ แพ็คคู่มาเลย แต่ไม่มีลูกกระสุนนะครับ อาก้า ที่ไม่ได้พับฐานทั้งหมดห้ากระบอก รวมแล้วปืนอาก้าทั้งหมดหกกระบอกนะครับ ตัวแมกกาซีนเราเจอทั้งหมดสิบเจ็ดอันนะครับ รวมทั้งนะครับ ยกกล่องกระสุนนะฮะ จากการตรวจค้นนะครับ พบปืนลูกกระสุนนะครับขนาด เจ็ดจุดหกสอง นะครับ กล่องหนึ่งนะครับ มีเจ็ดร้อยยี่สิบนัดหนักมาก นะครับ สภาพ นะครับ สมบูรณ์ นะครับ กล่องหนึ่งเจ็ดร้อยยี่สิบนัด เราเจอทั้งหมดสิบเอ็ดกล่องนะครับ ประมาณ แปดพัน กว่านัดนะครับ อีกทั้งนะครับที่ค้นเจอก็คือกระสุนขนาด เอ็ม หกสิบ นะครับ ปืนกลนะครับ ประมาณห้าร้อยนัด แบ่งเป็นแพ็คถุงๆอยู่นะครับ ยกมาได้ นี่ครับ แต่เราไม่เจอปืนนะครับเจอแต่กระสุนขนาด เอ็ม หกสิบ นะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับอยู่ระหว่างการขยายผลผู้ต้องหานะครับว่าไปรับของเบื้องต้นนะครับในเขตอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับ ซึ่งมาถึงจุดนี้ลองขยายผลต่อนะครับว่าตัวคนร้ายเนี่ยจะเอาของมาส่งใครนะครับซึ่งก็ถือว่าได้มีการระงับยับยั้งนะครับซึ่งถ้าอาวุธปืนนี้นะครับหลุดออกไปนะครับถึงมือคนร้ายที่รับช่วงต่อนะครับ ก็เกรงว่าจะเกิดอันตรายแก่พี่น้องประชาชนนะครับวันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีโอกาสดีก็ขอบคุณทางทีมงานของกองบังคับการสืบสวนนะครับอ่าแล้วก็ประสานงานกับทาง ภูธรจังหวัดสมุทรสาครนะครับเดี๋ยวขยายผลต่อไปสำหรับตัวผู้ต้องหาที่หลบหนีอยู่นะครับในเบื้องต้นขออนุญาตรายงานคร่าวๆก่อนนะครับ
ขออนุญาตค่ะจากการ
ขอ